มะยมเนาะนะคะ ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านปลูกไว้ มะยมเนาะนะคะ ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านปลูกไว้ มะยมเนาะนะคะ ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านปลูกไว้นะคะ นกน้อยเนาะนะคะ นกน้อย ธรรมชาติบรรยากาศดีๆ พี่น้อง บรรยากาศอีสานทางชนบทเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ซับตกดีมากเลย ฝนก็ได้ ไปเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้ กาแฟ กาแฟขมค่ะนะคะ ใส่น้ำบักนาว สดชื่นค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า กับการกินกาแฟ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ นกเนาะนะคะ ธรรมชาติ มื้อนี้บรรยากาศดี บรรยากาศดีนะคะ เป็นดอกเต็ม แกงก็ได้ ซุปก็ได้เนาะนะคะ เพิ่นเฮ็ดกิน แกงก็ได้ ซุปก็ได้นะคะ อากาศในมื้อนี้ ตกแท้นะคะ ตกแท้ นะคะ นกน้อยเนาะนะคะ นกน้อย ธรรมชาติบรรยากาศดีๆ พี่น้อง บักยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆ เนาะนะคะ เป็นหน่วยน้อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง กินกาแฟชมธรรมชาติยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ยายเอื้อมพร นาสิงคานมื้อนี้ ชมธรรมชาติยามมื้อเช้ากาแฟ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ย ไว้ เป็นไม้มงคล บรรยากาศดูสิคะ เช้านี้นะคะ ท้องฟ้าก็เป็นจั่งซี้ละนะคะ บรรยากาศ บักยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆ เนาะนะคะ เป็นหน่วยน้อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ไว้ เป็นไม้มงคล บรรยากาศดูสิคะ เช้านี้นะคะ ท้องฟ้าก็เป็นจั่งซี้ละนะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ย กาแฟ กาแฟขมค่ะนะคะ ใส่น้ำบักนาว บักยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆเนาะนะคะ เป็นหน่วยหน่อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ติดตาม ได้ออกอยู่นะคะ ธรรมชาติบรรยากาศ ต้นขี้เหล็กก็กำลังเป็นดอกเนาะ นำและรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชมนะคะ เป็นดอกเต็ม แกงก็ได้ ซุปก็ได้เนาะนะคะ เพิ่นเฮ็ดกิน แกงก็ได้ ซุปก็ได้นะคะ บรรยากาศอีสานทางชนบทเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ซับ ตกดีมากเลย ฝนก็ได้ ไปเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้ ทำและรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชมนก บรรยากาศดีดี นก และรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชมเป็นความนิยมสมพรเพิ่นว่า เป็นไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> งามนะคะ มีบ่หลายปุ่มเนาะ แต่ว่างามอยู่ รับชมนำกัน บรรยากาศทางกาฬสินธุ์มื้อนี้ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าหมอกเลยเนาะนะคะ บรรยากาศอีสานทางชนบทเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ซับรับชมนำกัน บรรยากาศทางกาฬสินธุ์มื้อนี้ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าหมอกเลยเนาะนะคะ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ย ธรรมชาติ มื้อนี้บรรยากาศดี บรรยากาศดี อากาศในมื้อนี้ ตกแท้นะคะ ตกแท้ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ย บักยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆเนาะนะคะ เป็นหน่วยหน่อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง และรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชมกาแฟ กาแฟขมค่ะนะคะ ใส่น้ำบักนาว ฟ้าครึ้มค่ะนะคะ เอาอยู่ ตกนะคะ เมื่อคืนนี้ตก บรรยากาศตกเนาะนะคะ ตก รับชมนำกัน บรรยากาศทางกาฬสินธุ์มื้อนี้ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าหมอกเลยเนาะนะคะ บรรยากาศอีสานทางชนบทเนาะนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ซับและรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชม ฟ้าครึ้มค่ะนะคะ เอาอยู่ ตกนะคะ เมื่อคืนนี้ตก บรรยากาศตกเนาะนะคะ ตกนะคะ เป็นดอกเต็ม แกงก็ได้ ซุปก็ได้เนาะนะคะ เพิ่นเฮ็ดกิน แกงก็ได้ ซุปก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ติดตาม หมากยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆเนาะนะคะ เป็นหน่วยหน่อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ย ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่ติดตามไว้ เป็นไม้มงคล บรรยากาศดูสิคะ เช้านี้นะคะ ท้องฟ้าก็เป็นจั่งซี้ละนะคะ บรรยากาศและรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชมรับชมนำกัน บรรยากาศทางกาฬสินธุ์มื้อนี้ครึ้มนะคะ ฟ้าครึ้มฟ้าหมอกเลยเนาะนะคะ สดชื่นค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า กับการกินกาแฟ เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องค่ะ นกเนาะนะคะ ตกดีมากเลย ฝนก็ได้ ไปเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งนะคะ เห็นอยู่ปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ หรือตัดดูโพดนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นดอกเต็ม แกงก็ได้ ซุปก็ได้เนาะนะคะ เพิ่นเฮ็ดกิน แกงก็ได้ ซุปก็ได้นะคะ ธรรมชาติ มื้อนี้บรรยากาศดี บรรยากาศดี ฟ้าครึ้มค่ะนะคะ เอาอยู่ ตกนะคะ เมื่อคืนนี้ตก บรรยากาศตกเนาะนะคะ ตก ดอกบ่หลาย เวลาปลูกไว้เป็นความนิยมสมพรเนาะนะคะ ปลูกมะยมเนาะนะคะ ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านปลูกไว้ บักยมปีนี้บ่เป็นหน่วยหลายพี่น้องค่ะ เป็นหน่วยหน่อยๆเนาะนะคะ เป็นหน่วยหน่อย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ทันได้ออกอยู่นะคะ ธรรมชาติบรรยากาศ ต้นขี้เหล็กก็กำลังเป็นดอกเนาะ นก บรรยากาศดีดี นก ตามและรับชม กินกาแฟนะคะ รับบรรยากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเบิ่งเนาะนะคะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะคะ ชม กินกาแฟ ชมธรรมชาติยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ยายเอื้อมพร นาสิงคานมื้อนี้ ชมธรรมชาติยามมื้อเช้า กาแฟ